สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องศรีบุญเรืองเครื่องจักร กับภารกิจตามติดชีวิตเครื่องจักร วันนี้ตามมา ดูผลงานของทีมงานผู้ใหญ่นนท์เหมือนเดิมนะครับ กับการขุดสระนะครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวดูงานกันครับ ภารกิจเริ่มแล้วครับบรรเลง เริ่มจากการ ขุดศูนย์กลางก่อนนะครับ ศูนย์กลางนานะครับไม่ใช่กลางสระ พอดูเอ่อพอดีบริเวณนี้เป็นเหมือนกับ นาน้ำซับนะครับรถไถ เวลา ไถนาหรือตีนานะครับ ติดประจำครับก็เลย ใช้ประโยชน์ ในการขุดสระดีกว่านะครับเพื่อที่จะมีแหล่งน้ำเดี๋ยวรอลุ้นครับ แล้วก็ตอนนี้ปัญหาของรถก็คือ มีอาการโหลดนะครับ ให้ทีมงานช่างเปิ้ล มาตามเช็คอยู่นะครับเดี๋ยว ตอนนี้ตั้งไปสองสามครั้งแล้วนะครับ ให้เจ้าสันนะครับลูกน้องช่างเปิ้ล เจอสภาพดิน ติดบุ้งกีนะครับเดี๋ยวทำการ หาไม้จิ้มฟันนะครับ ต้องใช้กลยุทธ์นี้นะครับถ้าไม่ใช้ ก็เหมือนทำงานไม่สะดวกนะครับกินชั่วโมงของเจ้าภาพ เดี๋ยวพกไม้จิ้มฟันดีกว่าครับ ได้มาแล้วครับไม้จิ้มฟัน ต้องเอามาไว้ใกล้ๆตัวนะครับ พอติดขึ้นมาก็ ทำการจิ้มฟัน เริ่มเจอทั้งน้ำทั้งหินแล้วนะครับ โชคดีที่เจอน้ำแต่ก็โชคร้ายที่เจอหินนะครับ เดี๋ยวก็ จัดการไปเรื่อยๆ เทรลเลอร์มารอรับแล้วนะครับ พอดีเมื่อวานฝนตกนะครับเลยไม่สะดวกในการถ่ายทำตอน ขุดสระ แต่ช่วงฝนนั่นก็ ทางพี่โชคเราก็ได้ดำเนินการขุดต่อไปนะครับจนเสร็จ แต่ การถ่ายทำเป็นไปไม่ได้นะครับก็เลย สิ้นสุด ในการย้ายรถ แต่ก็ขุดเสร็จเรียบร้อยครับเจ้าภาพได้น้ำสนใจ ภารกิจชิ้นนี้เสร็จสิ้นแล้วนะครับ สระลูกนี้จบที่ห้าชั่วโมงครับ เดี๋ยวเช้านี้ทำการย้ายนะครับเพื่อที่จะไป เป็นงานถมดินนะครับ เมื่อวานวิ่งลงไปจากตรงที่นี่นะครับค่อนข้างชัน แต่ ขากลับขึ้นมากลัวจะมีปัญหาเรื่องคานรับน้ำหนักนะครับ ก็เลยตัดสินใจเดินขึ้นมา รอบนี้ทางทีมงานผู้ใหญ่ก็มาอยู่เกือบ หนึ่งอาทิตย์นะครับ ก็เลยได้ติดตามผลงานดูค่อนข้างเยอะหน่อย เดี๋ยวรอบหน้ามีโอกาสยังไงก็ เดี๋ยวเรียกใช้บริการทีมงานผู้ใหญ่แล้ว จะถ่ายทำให้ได้รับชมกันอีก ตกหนักมากครับเมื่อวาน ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับที่ติดตามรับชม เดี๋ยววันนี้ผม และทีมงานผู้ใหญ่นนท์นะครับ ก็ขออนุญาตจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ